อ้าว เอาแล้ว ว้ายมันกระโดดหนีเงี้ยไอ้สัตว์
โอ้โห
มากเลย
เฮ้ย เฮ้ยเบ็ดเธอมันหมานว่ะมือนี่มันยากตรงมันมีเฟืองด้วยนี่แหละมันวัดยากอ่ะ
เอาสวดโชว์หน่อยสิขึ้นไหมแม่มึงเอ้ยขึ้นแต่หญ้า อะไรวะ มีแต่หญ้าเลย
บอกว่านั่นเกือบกินทิ้ง
ไปยังออดรถสัก
ไปยังออดชัก
ไปยังออดรถสัก
เดี๋ยวไปเบิ่งยายออดก่อน
ไปยังออดสัก ไม้มือนี่รถเกี่ยวเขาคือเก่าครับนี่ บางหันบ่ได้เอากล้องมาตีไป ได้แล้วครับ3 แต้ม นี่กำลังเอากล้องมาเดี๋ยวผมจะตีไม้นี่นะครับบรรยากาศหน้าหนาวลมเย็นๆได้บ่หยองตอนนี้เรากำลังมาตีเมื่อกี้กัดอย่างดีจนได้ไปเอากล้องมาตอนแรกว่าสิมันตีเล่นๆคิดว่ามันสิบ่มีช็อตนะพี่น้องผมตีไปมีช็อตเบิดเลยเบิ่งนะพี่น้อง ได้แล้วได้แล้ว 2-3 แต้ม กัดให้แน่โชว์แน่พอเห็นกล้องแล้วบ่มีกัดนี่เรียกใส่ไม้เกี่ยวเขานะครับบรรยากาศลมกำลัง วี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 หมายวังหันมันคือกัดดีแถวบัดเห็นกล้องแล้วบ่กัดเลยโอ้นั่นนั่นนั่นเห็นบ่นั่นนั่นมันไล่กินปลา มันไล่กินปลาน้อย ปึ๊บ พอเจอกล้องแล้วนักแสดงไม่พร้อมเลยได้บ่หลุดอีกแล้วบักแดนเอ้ย นั่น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  มันปลาน้อยมันเอาแล้ววังหันมันเอาแล้ว อมโอมึงอย่ามากวนได้เด้ออมโอกำลังมัน นักแสดงไอ้กำลัง โอ้โห เงียบเหงาเลย นำคล้องอย่างนี้แหละครับนี่ข้างกันแท้ โอ้ยเอาฮึมโอ้ยกัดบ่ถึก เอาไล่ไล่ไล่ ตัวน้อยอ่ะ เอา อุ้ยกัดบ่ถึก มันกัดบ่ถึกมันกัดบ่ถึก เอาแล้ว ว้ายมันกระโดดหนีเงี้ยไอ้สัตว์ มึงสิไปใส่มึงก็บ่กัด อู้ตัวใหญ่กระโดดหนีเหยื่อวะนี่แม่โอ้ ปลามันกำลังหิวเหยื่อตอนนี้ โอ้ย กัดมีแต่กัดถึกจะบังเนี่ยปึ๊กเนี่ยแม่เนาะ เดี๋ยวเอาไว้ให้ซุ่มไม่รักมันตีตรงนี้ โอ้โหโอ้ไล่ ปลาโคตรเดือดอะตรงนี้อะ นี่ยังวะ สิได้ซ้ำสามแต้มมันบ่ พอเอากล้องมา บ่เห็นบ่ให้พี่ให้น้องเบิ่งเลย อายกล้องนักแสดง ตัวน้อย เอาสวบโชว์หน่อยสิ ขึ้นไหม ไม่มึงเอ้ยขึ้นแต่หญ้า อะไรวะ มีแต่หญ้าเลย หามึงเอ้ยวัดบ่ถือพี่น้องโอ้ย จัดแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อยวะเรียบร้อยอีกหนึ่งแต้มอีกหนึ่งแต้มอีกหนึ่งแต้มกดบ่ทันมังหันกดบ่ทันอีกหนึ่งแต้มโอ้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  วู้มาไปโก้ได้อีกแล้วครับกดบ่ทันพี่น้องได้กดแต่ตอนวัดปอกขับไซปอก 2-3 นิ้วอยู่เป็นไงบ้างครับปลดเลยโอ้โห เสียใจมากเลยครับเมื่อกี้ตากล้องผมทำหลุดมือถึงตัวจะเล็กก็เสียดายมากอาหารค่ำเราหลุดมือได้ไงวะโอ้โห โอ้โหโอ้โห ยังตามอ่ะแต่ไม่เอาอ่ะ เห็นบ่ โอ้เสียงรถผมมาแล้วน่าจะเป็นรถน้องรักมา แต่รักมาตกแล้วจริงๆไหม เออใช่จริงๆน้องรักมากับน้องแน่นไม้นี่ไม้เด็ดมันอยากตกมา ยังไง มันตอดแล้วมันปล่อยอ่ะ มันตอดแล้วมันปล่อยอ่ะมันไม่เอาเลยอ่ะ ผู้ใดลองตีแนะนำโอมโอบ่โอ้ยลืมกดอีกแล้วลืมกดอีกแล้วตารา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  วู้วู้วู้ วู้ ไปไปไปแต้มที่5ครับสายใหญ่อยู่นะ สายใหญ่อยู่นะสายใหญ่อยู่นะโน ลาก ดูดูดูโซเมียก่อนครับ นี่แลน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 ไปโก้ปล่อยปลากูอีกเด้อมึงไปโก้นี่ใส่ใหญ่อยู่ครับตัวนี้ใส่ใหญ่ฮะ บ่มาโอ้โหหมานหมานครับพี่น้องดูว่าจะได้กี่แต้มวันนี้หมายนี้ก็คือหมายท่งไห่ท่งนาพี่น้อง5 แต้มแล้วครับวันนี้คนเดียวนี่บางนี่แหละมันเฮ็ดปลาผมหลุดบางหันพี่น้อง <laughs> ตัวนี้ต้องได้ละตัวใหญ่ตัวใหญ่ นั่น อู้กัดเราบ่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยหนูกำลังจะไปเอาโต๊ะนั่นเลยเฮ้ยโอ้โต๊ะโคตรใหญ่
โอ้ โอ้โยโยโยตัวใหญ่มากเลยตัวใหญ่มากเลย
โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเบ็ดเธอมันหมานว่ะมือนี่
โอ้โห
ทุกคนดู
ตัวใหญ่มากเลย
อู้เบ็ดเธอมันคือหมานแท้ เบิ่งเด็กหน่อยมันลงไปตีหมอนเธอแต่ว่าหลายคนมันบ่ได้
โอ้โห 6 แต้มแล้ววันนี้6 แต้มแล้วโอ้เธอเอากล้องไปต้องไม่ได้โชว์เลย
โอ้
ตัวใหญ่เลยนะ
ปัด
ดูสิ
โอ้
นี่ไอ้สาธิตสั่ง2 โล
มันย้อนแยงอะ
จังได้ก็ได้
ย้อนแสงเล็กน้อย
ดึงจนตกน้ำปะ
อู้
เออ
ดึงจนตัวแตกโอ้
โอ้โห ไอ้หยองมาปลดได้นะหยองบ่มีครีม
ห้อยไอ้เลือดเกลียวเขาเอ๊ะโคโลโดหนูยังบ่ทันปลดหอดเหงื่อออกเบิ่งติล่ะบ่ทันได้ตีน้ำเขาอยู่มันต้องถึงคิวน้องรักวันใดวันหนึ่งอะทุกคนเอาจริงๆนะไหนไอ้หยองมึงทำไม้แตกแล้วมึงไปลากหญ้าขึ้นมาทำไม โอ้ย
มาปลดหาก่อนแล้วครับเดี๋ยว
ใช่เหรอป่ะ มันบ่แม่นแล้วบ่นี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้เธอผู้เดียวว้าวไปทั่วไปที่อีกแล้วเนาะ พูดไอ้เนี่ยเราตีไปโคตรไกลอะเป็นตาได้อยู่ มันสิมีแต่มันนี่บนเดียวซะบ่เนาะก็ยาก็ยาอุปสรรคมันยากตรงไหนรู้ไหมมันยากตรงมันมีเฟืองด้วยนี่แหละมันวัดยากอะ เวลาเราวัดไปไม่รู้ว่าเราจะโดนเฟืองหรือว่าโดนปลานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาแล้ว เอาเลย ไม้แตก ถ้าไม่ได้วันนี้จะพังให้ไม้แตกไปเลย มันตียากกับย้อนว่ามันมีอันต้นไม้อยู่ข้างหลังนี่แหละ <laughs> บอกว่านั่นก็เกือบกินทิ้ง เฮ้ย
อันนี้ใครเฮ็ดให้
บอมึงสิเฮ็ด
เจ้าเฮ็ดแห้งมันกับพันวะ
บอมัน
บ่หมายถึงวันแล้วดึงอะอย่าดึงแห้ง
ขอ งต้นยูคา สิ่งศักดิ์สิทธิ์แม่งบ่ให้เมตตา
สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ผู้อื่นเขาละได้เอาคอยน่ะเต็มสปูกอยู่นี่ ยานั่นเห็นบอเสือได้มันก็วัดฟ้องใส่ตากูอีกบาดนี้เอานั่น ว้า คนบาปมาตีป่าซะบ่ก็เลยเป็นจังซี่ ปกติมันสิบ่ฟูเองบักอันนั้นพังแล้วบัดนี้บักอันนั้นพังปลาอัน
เรียบร้อย
เบิ่งเหงี่ยมันคือไปตกอยู่พุ่นน่ะพุ่น มึงตีไปไสเหงี่ยไปตกอยู่หอดพุ่น นางแก้ฟูเนี่ย มาน้องรักรับแก้ฟูนะคะ เดี๋ยวก็ไม้แตกเดี๋ยวก็เอา มันเข้าไปข้างใน
เอามานี้เฮ็ดให้
ยามึงอะเฮ็ดแห้ง นี่ได้แล้วได้แล้ว มึงมีปัญหาหยังกับ หลอกมึง มันบ่ได้ฟูแล้วแต่มึงพันให้มันฟูอ่ะกูบ่เข้าใจเหี้ยหมุนจังได๋ให้ฟูอ่ะ
เดี๋ยว ก็ฟังเสียงดีซี่
เบิ่ง
เอานี่นี่ฟัง
นั่ง ขึ้นเสียงขึ้นหลอกสิห่างนี่เว้ย
ไปเขาโทรมาบอกว่าพญาออดสัก
โอ้กำลังสิ
กำลังสิอันนี้มวนๆ
น้องรักกำลังได้ตี
ไปโอโมมึงไปว่าเฮ้ยถ่ายอยู่นี่มอไซค์กูเด้อ
สองไม้ เฮ้ย ไอเอากล่องใส่คอ
เอา
ไป
เดี๋ยวเข้าบ้านก่อน นี่ยัง
เอาที่ถือไว้ให้ ได้
โอ้ยไปผู้ใดตกก็ตกเดี๋ยวให้ไปว่าไงออดก่อน
ครับ
อาจารย์
เพิ่งโทรมาบอกเมื่อกี้ใช่บอกว่า
บอกว่ามันก็อยู่ในบ้านไม่ได้ออกมา
บอกว่าไปเบิ่งพอแล้ว
เอารถไป
เดี๋ยวหนู
ไปเข้าบ้านก่อนเด้อ ไปยังออดรถสัก
ไปยังออดชัก
ไปยังออดรถสัก
เดี๋ยวไปเบิ่งยังออดก่อน
ดีนะอยู่ใกล้ๆบ้าน เราน่าสิกินเหล้านักวังบุญกฐินน่ะมั้ง ไปยังออดสัก
เอ้าเธอเอากล่องไปบ่เนี่ย โอเค ไป คลิปนี้พ่อไว้เท่านี้กะ ได้หลายแล้วมื้อนี้ขออนุญาตกลับบ้านก่อน